สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม มาก็วันนี้นะครับผมมากันดึกหน่อย เพราะว่าตอนแรกจริงๆอ่ะวันนี้จะโดดทำคลิปแล้วครับ ตอนแรกคือกะจะว่าไปพัทยาวันนี้นะ สรุปว่าตอนเช้าตื่นมาแบบลูกไข้ขึ้นนะครับ ก็เลยต้อง cancel โปรแกรมนะครับผม แต่ว่าเด็กก็ยังต้องการความเที่ยวอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบ พาไปเล่นโยโย่แลนด์อะไรเงี้ยแถวๆซีคอนนะ ก็แบบต้องซื้อตั๋ววันไง ก็อยู่ยาวครับผมนะ โอเค ก็กลับมาดึกๆหน่อย วันนี้จะมี 2 กิจกรรมย่อยๆนะครับ ก็คือร้านค้าพเนจร 1 อย่างนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยแชทมาบอกผมเยอะมากว่า พี่ไอกิจกรรมปัดขวาหาสกินน่ะ ถ้าเกิดส่งจากแพงไปถูกเนี่ยเหมือนจะแตกบ่อยนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา proof ให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนไปรับชมนะครับจำได้มาที่แบบว่าผมเคยบอกไปว่ามีลูกค้าคนหนึ่งเขาทักมาหาผมว่าเติมเกมร้านผมแล้วโดน refund นึกออกปะผมก็แบบ ช็อกนิดนึงแต่ว่าแบบผมแบบ confirm ได้เลยว่าแบบมันไม่ใช่ refund นะไปเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตความคืบหน้า Garena ตอบกลับอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะไปดูเรื่องราวครับผมถ้าใครจะดูกิจกรรมข้ามไปเลยนะมาครับผมเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์พวกชื่ออะไรต่างๆให้น้องเขาด้วยนะเดี๋ยวขอ cap เป็นตอนๆครับมาถึงเขาบอกว่าสะดวกแชทไหมครับอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าผมเติมเกมแล้วแบบโดน refund ช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยแบบอันนี้คือเขาไม่เคยคุยกับผมมาก่อนเลยนะผมก็แบบอ้าวเช็คยังไงครับผมเนี่ยแล้วก็ผมก็บอกว่าเติมกับร้านผมอะครับนึกออกปะแบบผมเติมมาเยอะแบบเยอะมากๆแล้วนะก็แบบยังไม่เคยมีลูกค้าโดน refund นะมีแต่แบบลูกค้าที่แบบว่าโดน refund มาแล้วแบบให้ผมเติมแก้ให้เลยแล้วผมก็แบบ cap หลักฐานเพื่อให้เขาไปใช้ส่งเรื่องต่อ Garena อย่างเงี้ยอันนี้มีเป็นแบบประจำอยู่แล้วนะครับผมเขาบอกใช่ครับผมเติมร้านพี่ไปแล้วผมก็แบบว่าไม่น่าจะโดนแบนเพราะร้านผมนะผมแบบโคตรมั่นใจนะโอเคแล้วเขาก็แบบแปะสลิปมานะครับผมก็แบบอ๋อสลิปอันเนี้ยมันทางเว็บไซต์นะโอเคอ่ะเขาอาจจะเป็นลูกค้าในเว็บผมนะพอเสร็จแล้วผมก็แบบว่าขอดูประวัติการเติมหน่อยครับแล้ว เคยเติมกับร้านไหนเป็นแบบ ID Pass ไหมคือนึกออกปะผมว่าแบบย้ำเข้าไปแบบเขาบอกว่าเพิ่งเคยเติมกับเพจพี่ที่นี่ที่แรกเลยผมว่า ผมก็ยังมีความสงสัยแล้วเคยกดเติมเองในเกมไหมนึกออกปะผมก็เลยถามว่าเคยกดเติมในเกมแล้ว refund ไหม แล้วติดต่อไป Garena ยังครับว่าทำไมโดนแบนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่านี่มันขึ้นว่าโดน refund นึกออกปะเคยเห็นหน้าต่าง refund มาเขาจะบอกว่า Open ID นี้ refund ไปแล้วกี่คูปองนะในรูปเนี่ยเขาก็บอกว่า refund ไปแล้วคือ 1,162 คูปองนะ แต่ยอดที่เขาเติมกับร้านผมคือ 777 บาท คือมันจะได้ 990 คูปอง คือยอดการ refund กับยอดการเติมมันก็ไม่ตรงกันแล้ว ผมก็แบบค่อนข้างมั่นใจเลยว่าแบบไม่ได้เป็นร้านผมแน่นอนอะผมก็บอกไปต่อครับว่าขอเบอร์โทรคุยหน่อยครับ ผมอยากรู้รายละเอียดนึกออกปะแบบ เราเติมมาเยอะเราไม่เคยโดน refund ไงแล้วผมก็เลยบอกว่าเนี่ยแต่ที่น้องเติมจากร้านเนี่ยคือ 990 คูปองนะ ถ้าโดน refund จริงยอดมันก็ควรจะต้อง 990 คูปองนะเขาบอกว่าผมไม่แน่ใจเลยเพราะว่าเดือนนี้ เติมแค่ร้าน อะไรเงี้ย ผมไม่ได้จะว่าพี่นะ ผมแค่อยากรู้ว่ามันตรวจสอบได้หรือเปล่าอะผมก็ตรวจสอบได้อยู่แล้วเพราะว่าผมอะซี้ปึ้กกับ Garena ไม่ใช่ก็คือเขาแบบคือผมแบบร้องเรียนอะไรเขาไปบ่อยแจ้งบั๊กอะไรเงี้ยนะ ก็เวลาโทรไปเขาแบบเหมือนแบบเขาน่าจะทำ CRM ไว้อะเวลาเบอร์ผมโทรไปเขาก็แบบพูดรู้เลยใช่คุณก๊อฟใช่ไหมคะอะไรเงี้ยนะ ก็อันนี้เลยคือแบบผมก็ตามเร็วแน่นอน Garena นี่คือผมเน้นโทร แล้วก็ค่อยมาทำ ticket นะมันจะเร็วกว่า นะครับสำหรับผมนะแต่สำหรับน้องๆอาจจะต้องแบบทำ ticket ตามระบบแต่โทรตาม ticket ได้นะพอเราได้ ticket ปุ๊บเราก็โทรหาเขาได้เลยนะ โอเคอะ ผมก็เลยบอกว่าน้องแน่ใจใช่ป่ะครับที่เติมร้านผมร้านเดียวและไม่เคยไปกดเติมเองหรือเติมกับร้านอื่นนึกออกป่ะผมแบบ confirm อีกทีบอกครับพี่ ผมเพิ่งเคยเติมกับร้านพี่เป็นร้านแรกเลย แล้วไม่ได้กดเติมเองเลยใช่ไหมผมก็ยังแบบแล้วก็ผมก็บอกว่าตอบคำถามที่พิมพ์ไปให้ครบด้วยครับจะได้แบบสืบสาวเรื่องราวให้ถูกนะ เขาก็ confirm ว่าปีนี้ผมยังไม่เคยกดเติมเองหรือเติมกับร้านอื่นเลยครับเขาก็ confirm มา โอเค ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมส่งเรื่องตรวจ Garena ให้นะครับผมแต่รายการที่ refund ผมบอกว่าแต่จะตรวจได้แค่รายการที่น้องจ่ายมา773 บาทเนี่ยไม่ได้มียอดการ refund นะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตรวจยังไงไงนึกออกปะเขาบอกครับขอบคุณครับนะแต่ผมก็เลยแบบบอกว่าเนี่ยเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยที่น้องบอกว่าโดน refund น่ะผมเติมไป13 ล้านนะไม่มีเคสแบบ refund มาเลยนะ แล้วเดี๋ยวตรวจสอบให้ครับอะไรเงี้ยเขาก็ส่ง Open ID มานะแบบก็ผมก็ขอ Open ID เขาไงว่าจะได้ส่ง Garena ตรวจด้วยนะเพราะว่าสิ่งที่ Garena บอกเขาอ่ะจะเป็น Full ID นะ คราวนี้ก็เขาก็ส่งข้อมูลอะไรต่างๆมานะครับก็ผมก็ ดำเนินการแจ้ง Garena ไปแล้วก็ Garena ก็เมลกลับมานะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะเขาสวัสดีครับคุณก๊อฟจากที่ตรวจสอบแล้ว Open ID ตึ๊ดๆๆเนี่ยจะมียอดค้าง ชำระจากการเติมผ่านช่องทาง App Store นะแล้วก็เขียนมาเลยว่าไม่ใช่การ refund จากช่องทางการเติมเกมบนเว็บเติมเกม .com ซึ่งเป็นรายการเติมเงินได้รับคูปองปกติแต่มีการ refund ทั้งหมด8รายการ เขาก็ list มาเลยว่า699 บาท713คูปอง1รายการ ก็คือรวมและกลายเป็น 1,162 คูปอง แล้วก็เขาก็บอกว่าหากต้องการปลดระงับบัญชีเนี่ย จะต้องเติมเงินเข้าไปที่ Open ID อันเนี้ยด้วยยอดเงิน 1,162 นะ เพื่ออะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะ ก็เนี่ยเป็นการ confirm ว่า ร้านผมอะไม่ได้โดน refund จริงๆนะ เพราะแล้วก็ Garena เขาก็รู้อยู่แล้วว่าการเติมผ่าน Open ID มัน refund ไม่ได้ เพราะว่าเวลาสมมุติว่าผม Copy ID ลูกค้าผิดแล้วเติมผิดอะคือผมนี่แหละจะต้องเป็นคน manage แล้วก็รับผิดชอบส่วนเสียหายเองอยู่แล้วนะ ถ้าลูกค้าเข้าใจก็โอนมาให้ในราคาต้นทุนอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีไป แต่ถ้าบางลูกค้าบิดก็เยอะนะครับผม อ่ะ ก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อว่า เติมร้านผมอ่ะมันชัวร์ๆอยู่แล้วว่าไม่ refund อันที่หนึ่ง อันที่สองคือเวลา ID คุณมีปัญหานะ ผมช่วยแน่นอนถ้าเป็นลูกค้าแบบประจำกันมานึกออกปะสมมุติว่า ID คุณโดนแฮ็กอ่ะ แล้วคุณมาบอกผมอ่ะ ก็เคยทำ ID คุณโดนแฮ็กคุณมาบอกผมว่า น้องไปแจ้ง Garena แล้วก็เดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปหาประวัติการเติมของน้องเนี่ยว่า เติมเงินกับพี่อ่ะมีสลิปโอนเงินมีแบบประวัติการเติมในเว็บเติมเกมอะไรเงี้ย อันเนี้ยผมช่วยลูกค้าได้นะสำหรับคนที่แบบเติมต่อเนื่องนะ ไม่ใช่มาเติมทีเดียวแล้วแบบขอประวัติอันนี้หน่อยเนี่ย อันนี้แบบแปลกๆนึกออกปะเพราะฉะนั้นคือร้านผมเน้นที่ service จริงๆนะ ผมเข้าใจคนที่เล่น ROV ไม่แพ้ร้านไหนแน่นอนสำหรับเกม ROV และผมเข้าใจกิจกรรมไม่แพ้ creator คนไหนแน่นอนนะ confirm โอเค ไปครับ วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะลองนะ
ครับ
ก็คือเรื่องไอการปัดขวานี่แหละว่า เฮ้ย ถ้าเกิดส่งจากแพงมันถูกไปถูกเนี่ย มันจะ work จริงไหมนะ มาเราตัดมาเข้าหน้ากิจกรรมเลย เหมือน ID นี้จะยังขาดอะไรวะ โอ้ skin อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาอลิสก่อน แล้วก็ ถ้าอันนี้ตกลงกันก่อน ถ้าอลิสผมไม่เหมานะ เดี๋ยวผมจะต่อไอ skin แบบ Miracle ที่ราคา drop ลงมานิดนึงอลิสเนี่ย มันเหมือน 1,960 คูปองนะ เดี๋ยวผมขึ้นตาราง Excel ให้นะครับผม ก็คือเหมาราคาเหมาก็คือตามนั้นนะ โอเค อ่ะ แล้วพอดีเลยว่าแบบเปิดมาปุ๊บมันอลิสเลย โอเค กดหัวใจไป1กลุ่มนะครับผม แมชได้เท่าไหร่ หัวใจบวก2นะ ไป คราวนี้เราจะมาดูเลยว่า ถ้าผมเสียของขวัญ10 ชิ้นเนี่ย 8 ชิ้นที่เหลือเนี่ย ก็คือแปลว่าแม่งไอ้ trick ที่น้องๆเขาบอกมาอาจจะผิดนะครับผม อ่ะ เริ่มด้วยส่งเครื่องบินไปก่อน 599 นะครับผม ไป ไม่ต้องเขาบอกว่าต้องส่งข้อความจีบด้วยกูลองทุก trick นะ เอาละ มับเข้าไป สวัสดีค่ะ ขึ้นเครื่องกับพี่สนุกมากเลย แต่เราต้องมีแผนดีๆนะ ว่าจะไปไหนกันดี ยังไง ไปกันต่อ ไปกันต่อ ส่งรถสปอร์ต เอาละ เอาละ ไป มับเข้าไป ก็ขึ้นทีละหนึ่ง โอ้ยขับรถสปอร์ตสีแดงมันน่าตื่นเต้นมากเลย ฉันจะเป็นคนเลือกเปิดเพลงนะเอาละเอาละมันเริ่มมาเข้าทางเราแล้วอ่ะ เอาละหลังจากลงรถเราก็ไปหาทองหยิบกินกันมับเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย จริงวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยแม่งเราแฮกระบบได้ว่ะเฮ้ย เอาแปลกๆนะเฮ้ย คุณพระนะครับผมสรุปเลยว่าคูปองที่ผมเสียไปสำหรับสกินอลิสนั้นคือ599บวก399คือเป็น 1,000 ถูกไหมแล้วผมเสียอีกแค่249สรุปเป็น ผมเสียไป 1,249 เฮ้ย นึกออกไหมทุกคนฮัลโหล เอาแล้วไงเดี๋ยวผมลองอีกอันนึงว่าทริคนี้มันจะได้ไหมนะ ความเชื่อมีอยู่จริงนะทุกคนอ่ะไป เอาแล้วไงพรุ่งนี้ร้านกูระเบิดอีกแล้วนะครับรีบ ผมไม่รู้นะ ถ้ามันแก้บั๊กยังไงผมก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะ รีบอาจจะต้องรีบรีบนิดนึงนะครับผมใคร ที่อยากลองนะ ดูคลิปนี้จบรีบก่อนเดี๋ยว GM เขารู้ตัวนะครับผม คอมไอมือถือกูค้างเลย นี่ ได้จริงนะนี่เห็นไหมแล้วสกินอลิสอันนี้คือโคตรสวยผมบอกให้ ไปผมไปกันต่อ มาทุกคนเราจะยังไงต่อดีเราก็ต้องปัดซ้ายคือไม่เอา อะไรอยู่เนี่ยซ้าย เอาละ อะไรวะ ผมยังขาดอะไรบ้างนะ ลูบูนี้ก็ยังขาดหรอ เอาลูบูนะเอา ไปทุกคนเหมือนเดิมนะแมทบวก2ทรงดีทรงดีไอลูบูเนี่ยผมบอกก่อนราคาเหมาของมันเนี่ยคือ เท่าไหร่ล่ะ 1,380 นะครับอันนี้ก็คือแบบผมขึ้นตารางให้แต่ว่า เราประหยัดไปแล้ว2อันอยู่แล้วนึกออกปะพอมันแมทช์เสร็จแล้ว เราก็ต้องจีบลูบูนะครับผมเริ่มจากแพงนะ399ไป249นะ399ก่อนผมรู้แล้ว ไปซอย2กันไหมครับ ผมเคยไปนะบอกให้ เลิศนะคือแบบว่าคือแฟนผมอะมันมีเพื่อนที่แบบเป็นเก้งเยอะไง แล้วก็แบบเขาไปกันซอย2ผมเข้าไปด้วยผมก็แบบอุ้ยสาวในนั้นก็แจ่มใช้ได้นะแต่ว่าเป็นสาวที่แบบนึกออกแบบเขาไม่ได้มาหาผู้ชายเขาแบบมาเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะดีดีดีแล้วข้อดีของการไปแบบพวกสีลมซอย2นะปกติเวลาเราไปผับใช่ปะผู้หญิงมันจะเข้าห้องน้ำนานเลยเพราะว่ามันต่อคิวกันแต่งหน้า ไปสีลมซอย2นะ ห้องน้ำผู้หญิงอย่างโล่งนะครับผมห้องน้ำผู้ชายนี่เป็นแบบเสาหันชนกันนะ เขินนิดหน่อยนะครับผมอ่ะไปเป็นเปิดประสบการณ์นะลองไปดูไปซอย2กันไหม เอาละเอาละ แต่นี้แม่งมีชื่อร้านอะไรมั่งก็ไม่รู้ด้วย ไปสิแค่เราสองคนจะสนุกแน่ ห้องเราไหม โอเค มับเข้าไป โอ้ยฟังดูน่าสนุกมากเลยไปเราไปดูพร้อมกันนะเอาละเอาละ40กูต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ย นี่เดี๋ยว มาเอาเฉยๆมันจะแบบ สองแง่แปดง่าม ไม่ได้แหละจี้หัวใจหรอน่าสนใจมากเลยรอไปเป็นของขวัญดีกว่า นี่แล้วก็ส่งแถมให้นะ แถมทองกันน่าดูนะครับผมไป มับเข้าไป ไอ้ลูบู นี่จีบมานานแล้วนะ แหวนด้วยเหรอว้าวทำให้รู้สึกพิเศษจริงๆขอบคุณนะ โอ้โหอันนี้คือก็เสียเกือบเยอะแล้วนะ ถ้าจะประหยัดก็แบบนิดหน่อยอ่ะ ไปแล้วละมั้ง ไปเลยพร้อมลุยสนุกแน่นอน อย่าลืมฉีดน้ำหอมไปด้วยนะ อ้าวไป อ่ะ นึกออกปะ ทุกคนนึกออกปะ คือเมื่อกี้ก็จะประหยัดไปประมาณ2ขั้นตรงกลางนะ คือก็คือไม่เหมาอ่ะถูกปะผมลองมา2ครั้งแล้วสรุปเมื่อกี้เราอาจจะประหยัด69บวก39ไปใช่ไหมเดี๋ยวหรือว่าผิดถูกไงเดี๋ยวผมขึ้นให้แต่คือ มันไม่เหมาอ่ะนะครับก็อาจจะเป็นทริคหนึ่งก็ได้ที่ ส่งจากแพงไปถูกแล้วจะดีนึกออกปะผมลองมา2อันที่แพงแล้วนะ นะครับผม ก็ ไปลองใช้กันได้ครับผมสรุปกันอีกทีนะครับราคาของพวกสกินต่างๆนะตัวที่มันเป็นอลิสกับนาครอสนะครับ ราคา มันจะเป็น 1,960 คือแบบเหมานะแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นตารางให้แต่ว่าเหมือนของ Extreme กับ Ultimate เนี่ยมันจะ พิมพ์สลับกันจากตารางอันแรกนะ Ultimate เนี่ยคือ834ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็พอได้นะเพราะว่ามันคุณสามารถเจาะจงสกินได้นึกออกปะ ก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ตัว Extreme เนี่ย 1,200 ผมไม่แนะนำนะอย่าเอาไปรอเปิดกล่องไม่พอใจเอานะครับผม แล้วก็สกิน Miracle ที่ผมวงไว้แบบระดับต่ำก็คือ 1,380 บาทนะ ก็คือ 1,118 บาทอะจบแน่นอนนะครับผม หรือว่าใครจะลองส่งแบบขึ้นไปมันก็อาจจะถูกกว่าเดิมนะ เฮ้ย แปลกๆนะครับผม อันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆใน community ลูกค้าต่างๆ ที่มาช่วยแชร์นะครับผม ช่องผมคือทุกคนนึกออกบอกว่าแบบเหมือนกับครั้งแรกอะผมก็ลงทุนไปประมาณ 3,000 คูปองอ่ะ 3,000 กว่าด้วย 3,700 คือแปลว่าผมอะคือลงทุน 3,000 บาทต่อคลิปนั้นนึกออกปะ การที่ผมจะได้ทุนคืนผมต้องขายของ 100,000 บาท เพื่อได้ทุนในการทำคลิป ไม่รวมทุนในการ operate จ้างบัญชีนึกออกปะยังไงก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับ มันก็จะมีน้องหลายคนบอกพี่ร้านอื่นถูกกว่าเนี่ย ผมจะมาเติมร้านพี่ทำไม ผมก็แบบเออก็อันนี้แล้วแต่แบบไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าถ้าวันหนึ่งสมมุตินะ ทุกคนคิดแบบคุณเหมือนกัน แล้วร้านมันอยู่ไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้ก็จะไม่มีกิจกรรมนี้มาถูกปะเพราะว่าถ้าทำขาดทุนใครจะทำถูกไหม นะครับผมไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมไปเราไปร้านค้าพเนจรกันต่อครับเมื่อกี้ก็คือเราก็อ๋อแล้วก็มันมีอีกนิดนึงครับ มันจะมีไอ้กล่องรับนี่นะ ใครอยากจะรับฝั่งเยอะก็รับไปครับผมเน้น1คูปองนะไม่โลภไม่โลภนะครับผม เพราะว่าแบบมันก็1เพชรแหละส่วนใหญ่ผมไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วโอเค แล้วก็รับเลยครับผมลูบูนะ โอ้ my god เสียไป 2,200 ได้2ตัวนี้เลยเหรอวะ โอ้โคตรดึงโคตรดีนะ โอ้ ใครอยากจะโดนนาคอสอยากจะโดนลิเลียพุ ก็ถือผมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับอันนี้นะครับไปดูร้านค้าพเนจรจริงละ แล้วก่อนนิดนึงครับ ใครที่อยากตั้งตีเติมความรักนะ เดี๋ยวผมขึ้น QR code ให้มันเป็น Line Open Chat นะครับของ Community ของ Gor Or For นะ มีอยู่ประมาณ 1,200 คนนะครับ ก็เข้ามาหาตี้ในนี้ได้มาหาข้อมูลกิจกรรมต่างๆได้นะครับ มีน้องๆเขาแชร์กันทั้งวันทั้งคืนนะ โอเค ไป วันนี้นะครับ สกินใหญ่เนี่ยจะเป็นตัว โอเมนยักษานะครับ แล้วก็เป็นคาวบาวเอนโซนะครับผมลองลงมาครับ เป็นอเลนกับเทลนะครับผมแล้วเล็กสุดเป็น ยอนกับตัว เฮ้ย ไออิลูเมียเวียดนามก็มีเอฟเฟกต์นะเนี่ย3อันมีเอฟเฟกต์แล้วก็คือไปดูราคาครับผม10ช่อง150 11ช่องเพิ่งเพิ่ม199ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ249ไม่ใช่อาจจะ349นะครับผมก็คือ หนึ่งช่องอ่ะ คุณเติมแพ็ค148เนี่ยพอ ถ้าคุณเอา11ช่องอ่ะ คุณก็เติมแพ็ค293ก็พอ นะครับผม แล้วก็สุดเนี่ยก็คือ698คูปองนะ อันนี้บวกด้วยความรวดเร็วนะ ก็เท่าไหร่อ่ะ586บาท740คูปองแพ็คนี้นะครับ แต่ถ้าเติมในเว็บไซต์ก็จะเป็น ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้นะก็สะดวกทางไหนไปทางนั้น แต่ขออย่างนึงเป็นร้าน Gor Or For เพราะว่าร้านนี้เขา service แน่นจริงนะ <laughs> โอเคไปกันเลยครับผม โอ้ย แล้วมันมีนี่ด้วยนะทุกคน ขยะที่มันเป็นเหมือนโทเค็นวงแหวนนะ เอาอีกแล้ว แลกได้วันที่17สรุปว่าวงแหวนเข้าวันจันทร์นะครับผม ก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าวงแหวนอะไร มันชื่อวงแหวนเมตานะครับผม ก็ลุ้นกันไปว่า จะมีตัวอะไรเข้ามานะ แล้วมันเป็นรูปแมวทองอ่ะ คืออะไรวะ ลุย ไม่แตกเลยเหรอ โอ้ย อันนี้เป็นไอดีเพื่อนผมนะ ที่แบบไว้สุ่มร้านค้าพเนจรนะ ตามนั้นเลย เหมือนเดิมผมเอาแค่10ช่องนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีอะไรให้สุ่มประเด็นน่ะนะครับผม เดี๋ยวไอดีหมด ต้องไปหาเดือดร้อนน้องที่ออฟฟิศอีกนะครับผม มับเข้าไป เอาละ ขออย่างเดียว อะไรก็ได้อะอะไรก็ได้ ผมว่า150อันล่างยังคุ้มเลย โอเค ได้อาเลนนะครับผม สักพักแม่งไปเปิดปุ๊บมีแล้วนะฮาเลยนะ รอดไปทุกคนอ่ะ ยังไม่มีอาเลนตัวนี้นะครับผม เปิดไป
ย่าลองเจอนี่ย่าดูหน่อยเป็นไง
นี่ไงตึงมาก แล้วเหมือนผมคุ้นๆนะว่าผมอ่ะมีกล่องอาเลนสักอันหนึ่งนะ หาแป๊บ โอเค หลังจากหาทุกคนไม่มีหลอนไปเองนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ กิจกรรมของช่อง Gor Or For นะ ไม่มีช่องไหนเดือดเท่าช่องนี้ พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe กันด้วยนะ หรือว่าไลค์หรือว่าแชร์ไปนะครับผม ทริคการที่ส่งของแพงไปหาของถูก work เฉย โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย